ลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้ได้โชคลาภจัดหนักเยอะสุดในปีนี้ จะได้จากช่องทางไหน คลิปนี้มีคำตอบไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน และยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีพิจิกครับ เพราะช่วงนี้ครับดาวพุธครับโคจรมาให้โชคให้ลาภครับ ได้ทั้งตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงนะครับ และมหาอุดที่แปลว่ายิ่งใหญ่ครับ สูงส่งครับ อยู่ในเรือนลาภะครับ แปลว่าจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต มาแบบเบิ้ลเบิ้ลโชคสองชั้น นี่ได้หมดเลยนะครับ ดาวพุธมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยาที่ผ่านมา และอยู่ยาวไปถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ เพราะฉะนั้นน้ำขึ้นต้องรีบตักครับ รีบลุยเลยครับ ช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้โชคได้ลาภ หรือจะหมายถึงปากเจรจาพารวยไลฟ์สดเยอะๆ ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นครับ ให้รีบลุยได้เลยนะครับตรงนี้ แต่ก็อีกละครับ จะได้จากช่องทางไหนเนี่ย ต้องขึ้นอยู่กับดาวพุธตอนเราเกิดด้วยนะครับ ว่าสถิตราศีอะไร ได้เรือนภพอะไร และมีตำแหน่งอะไรในทางโหราศาสตร์ด้วยหรือเปล่า จะเป็นตัวบอกนะครับ ว่าจะได้ง่ายได้ยากหรือไม่ได้เลย หรือจะได้มากได้น้อยได้เยอะประการใดนะครับ ตรงนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้รอฟังเลยนะครับ ใครยังไม่รู้อาจารย์ทำคลิปหน้าปกแบบนี้ ฝากลิงก์ไว้มุมขวาบน เข้าไปดูแล้วเข้าไปผูกดวงก่อนได้นะครับ แล้วมาฟังตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับถ้าผูกดวงแล้วจะได้รูปภาพนี้ เราก็เช็คเลยนะครับว่า ลัคนาลอลิงสีแดงเนี่ยอยู่ที่พิจิกถูกต้องไหมนะครับ สเต็ปที่สองดูดาวพุธเลขสี่ไทยวงในครับ กรอบสีน้ำเงินครับไปอยู่ในภพพันธุเรือนราศีกุม พออาจารย์พูดถึงราศีกุมเนี่ยนั่นแหละจะเป็นโชคลาภช่องทางของเราเลยก็ว่าได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ดาวพุธสถิตราศีมีนมาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวพุธเนี่ยตอนเกิดอยู่ราศีมีนเป็นภพปุตตะครับ ปุตตะแปลว่าโปรเจกต์แปลว่างานระยะสั้นครับเนี่ยช่วงนี้ก็ทำงานให้สั้นให้ไวให้เร็วครับ ก็จะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภหรือถ้าเป็นการเสี่ยงโชคปุตตะแปลว่าเด็กแปลว่าลูกแปลว่าบริวารแปลว่าคนอายุน้อยกว่าเสี่ยงโชคกับคนอายุน้อยกว่าถ้าเราไม่มีลูกถ้ามีลูกก็ให้ลูกหยิบเลขเลยหรือให้ลูกบอกนะครับสองมีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยิบเลขเขี่ยเลขอะไรมีเกณฑ์จะออกได้โชคได้ลาภเช่นเดียวกันเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมแต่ก็มีเกณฑ์จะได้ไม่เยอะนะครับเพราะดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นปุปุปะปะปะเกษตรหรือเป็นนิดนั่นเองนะครับนิดก็แปลว่าน้อยไงครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าถูกแล้วไม่เยอะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับตรงนี้ เริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับต่อมาเลยครับดาวพุธสถิตราศีเมษตั้งแต่เกิดครับอันนี้ไปสถิตอยู่ในเรือนอลิครับ และอยู่ในบ้านดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูกันครับเพราะฉะนั้นหมายความว่ามีสิทธิ์นะครับที่จะ เสี่ยงโชคแล้วไม่ถูกเลยก็ได้เรียกว่าเบาได้ก็เบาเพราะพื้นดวงเราไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับตรงนี้ นะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าดาวจรมาดีล่ะทำอย่างไรถึงจะได้ดิบได้ดีกับเขาบ้างอ่าก็แน่นอนครับต้องไปแก้ปัญหาต้องไปบุกเบิกต้องไปแก้ไข นะครับถึงจะมีโชคไหมล่ะถึงจะพอได้เงินได้ทองแล้วต้องขยันต้องสู้ต้องลุยต้องเหนื่อยเป็นสองเท่าสามเท่าเลยต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับถึงจะทำให้เรามีเงินมีทองได้นะครับตรงนี้อ่าหรือถ้าเสี่ยงโชคก็ไปซื้อกับคนพิการไปซื้อกับคนไม่สมประกอบแล้วก็ต้องกลับด้วยอะไรเงี้ยเช่นสี่ห้าห้าสี่อะไรแบบนี้นะครับถึงจะมีโอกาสที่จะถูกได้บ้างนะครับตรงนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเบาได้ก็เบางดได้ก็งดนะครับเป็นเน้นทำมาหากินได้เลยจะดีกว่านะครับ ต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับ โอ้อันนี้นี่ดาวโชคลาภเล็งลัคนาเราเลยนะครับแปลว่ามีมุมที่จะถูกเสี่ยงโชคก็มีมุมที่จะได้แล้วจะได้จากอะไรครับก็อยู่ในเรือนปัตตานีไง คนรักก็ได้อะถ้ามีแฟนแฟนก็ ให้แฟนบอกเลขให้แฟนซื้อให้แฟนหยิบครับมีเกณฑ์จะถูกถ้าเป็นคนโสดไปซื้อกับเพศตรงข้ามสิครับผู้ชายซื้อกับผู้หญิงผู้หญิงซื้อกับผู้ชายเพราะอยู่ตรงข้ามเราเห็นไหมครับอันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะหรือหุ้นส่วนช่วงนี้คุยกันเจรจาติดต่อค้าขายงานการโอ้โหมีลาภผลเงินทองค้าขายดีอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือลูกค้าก็ได้ลูกค้าพารวยครับช่วงเวลานี้ก็รีบไลฟ์สดรีบพบปะรีบคุยกับลูกค้าเยอะๆพูดเยอะๆเจรจาเยอะๆครับเพราะดาวพุธเป็นดาว เป็นดาวที่เกี่ยวกับการเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายอยู่แล้วนะครับเห็นไหมเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับแต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันขึ้นกับดวงดาวตอนเกิดครับ ต่อมาดาวพุธสถิตราศีมิถุนมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะเลยครับ มรณะเนี่ยจะแปลว่าไม่ได้ก็ได้เช่นเดียวกันนะไม่ถูกถูกน้อยถูกไม่เยอะถูกยากเน้นทำมาหากินก็ได้ก็จะเป็นการดีแต่ถ้าใจรักอยากจะเสี่ยงโชคขึ้นมาสิ่งที่จะแนะนำก็คือไปซื้อ กับความเป็นความตายครับเช่นไปเห็นรถปอเต็กตึงวิ่งผ่านรถโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยทะเบียนรถที่เขาเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมถึงจะมีเกณฑ์จะถูกได้โชคได้ลาภกับเขาบ้างอะไรแบบนี้หรือจะได้พินัยกรรม หรือจะได้อะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศครับช่วงเวลานี้ใครทำงานต่างแดนต่างประเทศโอ้โหค้าขายดีหรืองานเจรจากับต่างชาติจะประสบความสำเร็จโอ้อันนี้ก็โดดเด่นนะครับหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับการแก้ไขแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูหรือเป็นช่างเลยเป็นที่ปรึกษาเป็น consult อะไรแบบนี้ก็จะโดดเด่นก็จะมีลูกค้ามาเยอะก็จะร่ำก็จะรวยได้เช่นเดียวกันแต่ถามว่าเหนื่อยไหมต้องเหนื่อยอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้อ่าให้รู้ไว้เลย ใครอยู่ ผูกดวงแล้วดาวพุธอยู่ ราศีอะไรภพอะไรบอกกันได้นะครับจะได้ร่วมแสดงความยินดี ต่อมาครับ ดาวพุธครับสถิตราศี กรกฎมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้อาจารย์พิมพ์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นภพสุภะสุภะแปลว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์จะถูกมีเกณฑ์จะรวยดาวพุธไปอยู่บ้านดาวจันทร์เป็นคู่มิตรกันมีเกณฑ์จะได้มากได้เยอะได้หลายชั้นหลายต่อได้สองเด้งเห็นไหม แล้วพระจันทร์คืออะไรธาตุน้ำไปซื้อริมน้ำ นะครับเสี่ยงโชคใกล้ๆริมน้ำจะมีเกณฑ์ถูกหรือสองครับ เราไปคุยกับลูกค้าคุยงานพกน้ำไปด้วยหรือนั่งริมน้ำริมร้านอาหารน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโดดเด่นจังหวะนี้ใกล้น้ำแล้วจะพาสุขขีสโมสรมีเงินมีทองมีโชคมีลาภหรือไปเสี่ยงโชคไปซื้อกับวัดวัดก็ต้องวัดติดน้ำริมน้ำมีบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับเพราะสุภะก็แปลว่าวัดได้หรือโชคจากแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศครับเห็นไหมบอกกันครบเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ดาวพุธสถิตราศีสิงห์ตั้งแต่เกิดโอ้โหใครอยู่อันนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับยินดีด้วยครับเพราะพื้นดวงเดิมเนี่ยดาวพุธได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบันฟันฉงเฉงไหมมีเกณฑ์ได้เป็นใหญ่แต่ต้องเหนื่อยหน่อยหรือสองครับได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชาพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนี่ก็มีโชคนะได้ทั้งราชาโชคได้ทั้งมหาจักรดีงามครับมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภได้สองตำแหน่งได้เบิ้ลเบิ้ลครับมีครับแต่เด่นในเรื่องการงานนะเพราะอยู่ในเรือนกรรมะ ตอนนี้ไปลุยเรื่องงานเลยครับงานจะคุยง่ายราบรื่นประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภหรือเลขที่เกี่ยวกับงานเราเลขบัตรพนักงานเราหรือถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการก็เลขออฟฟิศเราเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะถูกมีเกณฑ์ที่จะรวยหรือติดต่องานการอะไรรุ่งเรืองไลฟ์สดเจรจาค้าขายทำไปเลยครับ ดีดีต่อใจมากๆเลยครับแหมยินดีด้วยเลยนะครับ ต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีกันมาตั้งแต่เกิดครับโอ้โหของเดิมก็เป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดอีกโอ้โหอันนี้บอกอย่างเดียวว่าเต็มคาราเบลจัดหนักจัดเต็มเยอะสุดดีสุดครับใครเกิดมาดาวพุธอยู่ราศีกันนะครับไปอยู่ลัคนาพิจิกโอ้โหคอมเมนต์มาบอกเลยจะได้ยินดีด้วยช่วงนี้คุณจะต้องมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับคิดการคิดงานออกเจรจาสื่อสารติดต่อพูดคุยเยอะๆงานราชงานหลวงเข้ามาหรือถูกก็ถูกสองเด้งเฮงสองต่ออะไรแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นรีบลุยเลยครับจังหวะนี้น้ำขึ้นต้องรีบปักครับนะเหนื่อยน้อยแต่ได้เยอะครับโอ้โหสุดๆครับ อ่าต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีตุลครับตั้งแต่เกิดอันนี้คนละเรื่องแล้วนะครับพอไปอยู่ในเรือนวินาศ วินาศก็คือได้ยากได้น้อยได้ไม่เยอะไม่มีเลยก็ว่าได้งดเสี่ยงไปก่อนก็ยังได้เลยนะครับตรงนี้เห็นไหมเน้นทำมาหากินจะดีกว่าแต่ถามว่าถ้าจะดีจะโดดเด่นจะได้จากอะไรล่ะ ทุกอย่างมันมีสองด้านเนี่ยผมก็ต้องบอกให้ครบถูกไหมครับก็แน่นอนครับได้จากแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแก้ปัญหา นะครับ อะไรประมาณนี้หรือได้เลขมาก็ลับๆไม่ต้องบอกใครเพราะวินาศคืออยู่เบื้องหลัง นะครับไม่ต้องเอิกกระเลิกเงียบๆไว้ถ้าถูกนะครับ นะก็ต้องทำตามนี้นะแล้วอยู่บ้านดาวศุกร์อีกดาวศุกร์ก็คืออะไรอารมณ์ดียิ้มแย้มเข้าไว้เดี๋ยวฟุกฟุกได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภอ่าหรือดาวศุกร์ก็คือไปซื้อกับคนที่เรียกว่าดูดีหน่อยอะแต่งตัวแต่งกายดีๆเนี่ยซื้อกับเขามีเกณฑ์ที่จะถูกแต่บางทีวินาศก็ต้องกลับด้วยนะหรือต้องไปเล่นแบบ ใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยใต้ดินดิอ่าไม่ใช่ใต้โต๊ะนะครับอ่าสองไปซื้ออะไรแบบฮานอยลาวเวียดนามคือไม่ได้บอกให้ไปซื้ออย่างนั้นแต่มันถูกโฉลกกับต่างประเทศนะนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะแต่อย่าไปหวังมากนะเพราะเป็นวินาศก็มีสิทธิ์ได้ไม่เยอะครับ ต่อมาครับอันนี้ก็ดีครับเพราะดาวโชคลาภทับตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยโอ้โหโชคหล่นทับรับเงินล้านก็ได้นะครับตรงนี้ก็แปลว่าจะมีโชคมีลาภก็ได้โอ้ถ้าเสี่ยงโชคนี่ก็ต้องเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลยนะเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์จะออกนะครับเลขที่สัมพันธ์ถึงตัวเราชอบเลขไหนก็เล่นเลขนั้นได้แต่ถามถึงถ้าเป็นเรื่องอื่นล่ะก็แน่นอนเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายพูดคุยพบปะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ดูราบรื่นดูดีขึ้นนะครับลุยเลยนะจะประสบความสำเร็จก็ได้โชคได้ลาภแหมใครมีดาวพุธอยู่ราศีพิจิก ทับตัวเองมาบอกกันได้เลยนะครับ ต่อมาก็ดาวพุธสถิตราศีธนูตั้งแต่เกิดอันนี้อยู่ในเรือนการเงินเราเลยนะ แปลว่าช่วงนี้มีเกณฑ์จะถูกได้โชคได้ลาภแต่ก็ได้ตำแหน่งเป็นปากเกษตรมีเกณฑ์ถูกแต่ได้ครึ่งเดียวก็ได้อะไรแบบนี้นะเพราะเป็นปปุกปะปางได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ยังไงก็ได้ยังไงก็ถูกแหละก็ต้องยินดีด้วยนะครับหรือ ไปได้เงินจากเรื่องช่องทางอื่น การงาน คนให้สายเปย์ปากพารวยไลฟ์สดเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขาย หรือเป็นครูบาอาจารย์เป็นโค้ชเพราะอยู่ในบ้านดาวพุธไงดาวพฤหัสบดีครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรู้การศึกษาปัญญาพารวยเห็นไหมก็ไปทำตามนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับดาวพุธสถิตราศีมังกรตั้งแต่เกิดอันนี้อยู่ในเรือนสหัชชะได้คู่สมพลแหละบ้านดาวเสาร์อ่ะแต่ก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรมากมายเห็นไหมก็พอได้อยู่ได้มาจากอะไรเดินทางเจรจาติดต่อชีพจรลงเท้าขับรถ อ่าหรือสองเพื่อนบอกเลขแล้วถูกเอออันนี้ก็ยินดีด้วยนะแต่ก็ต้องแนะนำไปซื้อกับคนแก่ๆสถานที่เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยไกลกันดารกันดารหน่อยก็ได้เพราะอยู่บ้านดาวเสาร์ไงเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะตามนี้เลยนะครับโฟกัสตามนี้ก็มีมุมที่จะถูกได้นะแต่ก็ได้ไม่เยอะครับนี่แหละถ้าฟังมาจะรู้เลยทำไมแต่ละคนได้ไม่เท่ากันนะครับตรงนี้ อ่าสุดท้ายแล้วครับดาวพุธสถิตราศีกุมมาตั้งแต่เกิดอันนี้โคจรได้เทวีโชคครับเพราะฉะนั้นเสี่ยงโชคก็ซื้อกับผู้หญิงผู้หญิงมีมุมจะให้โชคเรานะครับ แต่ก็อยู่บ้านดาวราหูครับซื้อผ่านออนไลน์ซื้อตอนกลางคืนเนี่ยมีมุมที่จะถูกซื้อตอนค่ำๆซื้อในที่ร่มๆแสงแดดไม่เข้าถึงอ่ะอย่างเงี้ยก็พอได้อยู่แต่ก็ต้องบอกว่าอยู่ในบ้านคู่ศัตรูก็มีสิทธิ์จะได้ไม่เยอะนะครับตรงนี้นะและไปอยู่ในเรือนอะไรครับภพพันธุเอาเลขอะไรดีครับเลขบ้านเลขรถเราได้เลยจังหวะนี้มีมุมที่จะออก หรือถ้าไม่ได้มองเป็นการเสี่ยงโชคก็คือ ไปหยิบจับอะไรไปคุยกับที่บ้าน นะครับคุยกับบิดามารดาพ่อแม่ปู่ย่าตายายอ่าหรือทำอะไรเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้มันจะขนทรัพย์ขนเงินขนทองให้เราครับเห็นไหมอันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ให้ไปหมดแล้วนะครับสิบสองเรือนภพสิบสองราศีสิบสองช่องทางเลยนะ แต่ก็ยังบอกเป็นภาพรวมดาวจรครับเพราะมันจะมีทั้งดาวประกบอีกนะครับแล้วก็ปัจจัยอื่นเช่นวันที่เกิดอีกนะครับแน่นอนครับถ้าใครมาถึงตรงนี้อยากดูดวงแบบเจาะลึกแม่นๆคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ แอดไลน์ แอดไซน์เกตทีวาหกห้าครับทำตามที่ไลน์บอกรับการให้ดูในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาเรียกว่าไวแบบสุดๆครับ อ่ะและใครอยากจะดูนะฟังต่อกันให้จบเลยอาจารย์จะมีบอกว่าที่คุ้มที่ละเอียดเนี่ยดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรนะครับและอาจารย์ก็ยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลอีกก็เป็นภาพลูกดวงเราเองก็คืออย่างแรกนี่เราจะได้รู้ว่าเราอยู่ลัคนาแหละไปฟังให้ตรงลัคนาก็จะได้แม่นยำมากขึ้นแต่ถ้ามีบูชาติดตัวติดมือถือเราไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้เลย
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้อง